อายุ 45 แล้วต้องเก็บเงินเดือนละเท่าไหร่ ถึงจะมีเงินเกษียณไว้ใช้เดือนละเกือบๆ $3,900 เหรียญตลอดชีวิตไปดูกันครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมมีเคสตัวอย่างของผู้ชายอายุ 45 ปี สุขภาพดียอดเยี่ยม ต้องการจะเก็บเงินไว้ใช้ตอนเกษียณ พร้อมได้รับความคุ้มครองที่ 1 ล้านเหรียญในระหว่างที่ฝากเงิน และยังได้รับความคุ้มครองกรณีที่เกิดเจ็บป่วยร้ายแรง บาดเจ็บร้ายแรง ทุพพลภาพ เป็นโรคระยะสุดท้าย หรือเป็นอัลไซเมอร์ด้วยนะครับ ดูจากตารางนะครับ น้องเขาจะต้องฝากเงินทุกเดือนจนถึงอายุ 65 ปี พอน้องเขาอายุ 66 ปี น้องเขาก็จะได้รับรายได้เดือนละเกือบๆ 3,900 เหรียญไปตลอดชีวิต ส่วนบริษัทที่ผมเลือกมาให้น้องเขาก็คือ บริษัท National Life Group ซึ่งเปิดมาแล้ว 176 ปี และยังได้รับการจัดอันดับเป็นบริษัทประกันชีวิตระดับ A บวกด้วยนะครับ น้องเขาจะต้องเก็บเงินวันละ 47 เหรียญหรือตกเดือนละ 1,400 เหรียญกับอีก 83 เซนต์นั่นเองครับ ค่าเบี้ยจะขึ้นอยู่กับอายุ เพศ สุขภาพ ประวัติการรักษาพยาบาล ซึ่งโดยทั่วไปแล้วจะไม่ต้องตรวจสุขภาพนะครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติม หรือสนใจเก็บเงินไว้ใช้ตอนเกษียณกับประกันชีวิตแบบสะสมทรัพย์ สามารถติดต่อผมได้ตามรายละเอียดด้านล่างนี้เลยนะครับ เพราะคุณคือคนสำคัญ ประกันชีวิตจึงสำคัญสำหรับคุณครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ